สวัสดีวันสงกรานต์นะครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง O p o Channel กันอีกแล้วนะครับอือหืออากาศร้อนๆอย่างนี้ เรามาดับร้อนกันหน่อยดีกว่าด้วยข่าวอันเย็นสบายกันบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะว่าล่าสุดนะครับน้องลิซ่าของเรานั้นโอ้โหแอบไปทงไปเที่ยวแอบไป hang out แอบไปเดทกับใครคนนึงมา แล้วเขาก็มาลงใน ไอ จี ส่วนตัวเป็นภาพหลักบนหน้า ไอ จี ของเขาเลยนั่นเองนะจ๊ะก็คือน้อง Destiny Roger ของเรานั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขามีกรณีที่บอกว่าเออน้องลิซ่าของเรานั้นเอาเพลง Tomboy ของน้องเขามาเต้นแล้วก็ทำให้ชีวิตเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนั่นเองจ้า อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าโอ้โหตอนแรกๆเขาจะไม่ร้องเพลงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแต่เขาก็ต้องเปลี่ยนใจเพราะน้องลิซ่าของเราเอาเพลงเขามาเต้นปุ๊บแล้วเพลงเขาก็เลยมียอด stream เพิ่มขึ้นภายในคืนเดียวถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะต้องบอกว่าพลิกชีวิตจริงๆแล้วเขาก็ออกมาขอบคุณทุกรายการมีโอกาสก็พูดถึงน้องตลอดจนเนี่ยมีโอกาสได้ hang out กันสองต่อสองแล้วก็เอาภาพมาปล่อยให้อิจฉาตาร้อนที่ Tokyo นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็แอบถ่ายรูปกันที่ Tokyo นั่นเองนะจ๊ะสองต่อสองแล้วก็แบบไปคุยไป hang out กันคงแบบเจอกันแล้วก็เฮ้ยฉันดีใจที่เจอเธออะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นบรรยากาศที่แบบได้กงได้กอดกันอะไรอย่างงี้อันนี้คือแอดแบบคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนแบบ reunion มากกว่าเพื่อนรักได้กลับมาเจอกันอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตไปสนับสนุนซึ่งกันและกันที่bornpink Tokyo ที่ผ่านมาด้วยนั่นเองก็โอ้โหน่ารักทั้งคู่เลยแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเพื่อนๆเพราะว่ามีอีกคนนึงเนี่ยเหมือนว่าจะติดสอยห้อยตามมาด้วยนะจ๊ะซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าเขามีความเกี่ยวข้องยังไงกับน้องลิซ่าหรือว่ากับ Destiny Roger ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเขาถ่ายภาพในสถานที่เดียวกันจ้าและพอแอดเนี่ยตอนแรกๆกดลิงก์ ไอ จี ไปเฮ้ยไม่เจอใครว่าก็เลยก๊อปชื่อเขาเนี่ยไปค้นหาเพิ่มเติมเลยนะครับซึ่งเขาน่าจะเป็นนักเขียนหรือเป็นบรรณาธิการด้านฝ่ายศิลป์ด้าน entertainment ของนิตยสาร Live Nation ที่อเมริกานู่นนะเออซึ่ง Live Nation เนี่ยเขาจะมีเครืออยู่ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับถึงบางประเทศจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ช่างมันเถอะเนาะซึ่งรอบนี้เหมือนเขาเนี่ยเอออาจจะมาดูคอนเสิร์ตหรืออาจจะมาทำงานที่ Tokyo ก็เลยมาดูbornpink ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยได้มีโอกาสเจอน้องลิซ่าด้วยหรือเปล่าอันนี้แอดก็คาดเดาไปต่างๆนานานะจ๊ะหรือว่าเขาอาจจะเป็นแบบว่ามีส่วนมาเก็บคงเก็บข่าวเพราะเขาทำงานด้านการศิลป์ด้านเกี่ยวกับ entertainment พอดีอะเนาะก็เลยมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าทางอ้อมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ไอ จี ของเขาเนี่ยปิดเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ว่ามีคนเขาไปติดตามแล้วก็เอาภาพดึงออกมาส่องภาพนี้ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ดูกันว่าเฮ้ยเขาได้เจอลิซ่าเหมือนกันจ้าเฮ้ยรู้สึกว่ามัน วี ไอ พี เหมือนกันนะเออแล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วยนะครับที่เขาเนี่ยไปเจอน้องลิซ่าด้วยเหมือนกันก็คือคนนี้เลยคุณที่ใส่แว่นนะครับก็คือคุณเวอร์ดี้นั่นเองจ้าซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเขาเป็นใครนะครับแอดได้ทำคลิปแยกไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับก็ไปดูกันได้จ้าต้องบอกว่าเป็นคนใหญ่คนโตคนหนึ่งของญี่ปุ่นเลยละจ้ะน้องเดสตินีของเราก็ได้ถ่ายรูปคู่กับเขาด้วยอ่ะเออแสดงว่าน่าจะเจอกันหมดเลยนะแอดว่านะจริงๆแล้วว่ามีคนเป็นขโยงที่อยู่กับคุณ Destiny Roger ก็ไม่รู้ทั้งกลุ่มนั้นได้เจอน้องลิซ่าหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่แอดเห็นภาพก็มีแค่สามคนนี้ที่ได้เจอกันก็คือคุณแคทเธอรีนาเมื่อกี้น้อง Destiny Roger แล้วก็คุณเวอร์ดี้นั่นเองจ้าอ่ะแล้วก็ยังไม่พอนะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพระเอกชื่อดังของเกาหลีพี่ Bogum ของเรานะครับเขาก็มาลงภาพนี้นะครับซึ่งก็คือภาพรวมครอบครัว Celine Girl Celine Boy ของเราซึ่งจะมีน้องลิซ่าพี่ Bogum แล้วก็ วี บี ที เอส นั่นเองนะครับแถมเขายังทำการแท็กน้องๆของเราด้วยนะครับแล้วก็เป็นการยืนยันว่าเออ ภาพนี้เป็นภาพจริงเลยเอามาลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะครับแต่ยังไม่เห็นน้องลิซ่าลงนะส่วนตัวแอดก็ไม่ได้ติดตาม วี บี ที เอส ก็เลยไม่ได้ไปตามดูนะครับว่าเออเขาลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่น้องลิซ่าของเราก็ยังไม่ได้ลงในส่วนของภาพแบบสามคนเต็มตัวนี้อาจจะเป็นการที่แบบยุ่งอยู่ช่วงนี้บินไปบินมาหลายประเทศมากเดี๋ยวบินไปนู่นบินไปนี่คืองงแทนน้องลิซ่าว่าเออ แรงดันในร่างกายจะยังปกติอยู่ไหมนะแต่ก็เท่าที่ดูจากการที่แอบไปกินร้านอาหารไทยวันก่อนยังแบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่สนุกสนานก็น่าจะเป็นเด็กซนต่อไปอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็การลงภาพนี้เป็นการยืนยันแล้วก็ตบหน้าไอ้พวกที่ตัดต่อรูปน้องวันก่อนด้วยแอดอยากจะให้น้องลิซ่าเนี่ยเขาแจ้งความจริงๆนะมาทำให้ตัวเองเนี่ยเสียภาพลักษณ์และเสียชื่อเสียงนั่นเองนะครับโอ้โหแค้นแทนเบาๆแต่ก็น้องลิซ่าก็คงจะไม่สนใจเพราะว่าน้องลิซ่าของเราตั้งหน้าตั้งตาทำผลงานดีๆออกไปให้โลกนี้มากกว่านะครับไม่เสียเวลาไปขึ้นลงขึ้นศาลหรอกนะเพราะว่ามันเสียเวลาชีวิตเอาไปทำความดีดีกว่าไอ้พวกนี้มันก็ทำความเลวต่อไปก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวทุกอย่างก็สะท้อนกลับเข้าตัวมันเองนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเราจะไม่ดราม่ามากกว่านี้นะครับเราจะมายินดีกับน้องลิซ่ากันนะอ่ะยังไงวันนี้ก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์กันด้วยนะครับแอดก็ขอให้ทุกคนนะครับถ้าหยุดแล้วก็ก็ขอให้ไปเที่ยวด้วยความสนุกสนานมีความสุขกันทุกคนทั่วหน้ากันเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย